สวัสดีค่ะพี่น้องกับตอนเช้าๆพี่น้องค่ะฝนตกลิ้นค่ะพี่น้อง ไปซ้อมมึงสมหมวยมันตื่นไปน้อนั่งสมหมวยนี่ เบ้ย ตื่นมาแต่งตัวลูกแล้วก็นอนต่อพี่น้องเอ้ย นั่งคูโมอีกแล้ว พี่น้อง พุ่นน่ะ ฝนตกลิ้นดีนี่พี่น้องบรรยากาศดีดี มื้อนี้คุณแม่อาจจะได้ออกตลาดนะคะ เพราะว่าเห็ดเราเยอะนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สมหมวย
ดีค่ะ
มีแม่หยังนี่
ฝนตกมาแต่เช้า
ฝนตกพี่น้องฝนตกหัวตะเศร้าบุ้ยนางมาฐาน ท่านได้ล้างหน้าอยู่พี่น้อง
บ่
เออมาสัมผัสนางเบิ่งดู อ่ะ เมื่อเมื่อนี่มันวันหยังวัน
มื้อนี้วันศุกร์
วันศุกร์แล้วแม่นบ่เออคุณหมอนัดเจ้าอีกบ่
นัดวันพุธ
นัดวันพุธพี่น้องเมื่อนี้นางมีนัดวันพุธหน้านะคะพูดบางหันโอเคสามพันบ่
ผ่านจ้า
สามพันจ้าอ้าวมือลอยกระทงเจ้าไปช้อปปิ้งม่วนบ่
ม่วนมีหมอลำพร้อม
บ่เจ้าไปกระโดดเด้าบ่
อืม โดดเด้า
เบ้ยพี่น้องไปกระโดดเด้าเก้าสั้นเจ้าเจ้าเดทไปจักมือ
สองมื้อหัวละตื่น
เออพี่น้องแล้วเดทไปสองมือหัวจะฟื้นนะคะ พี่น้องว่าเป็นธรรมดาเด้ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเอาคือไปเห็นสมหมวยอันอยู่ในช่องช่องเลี้ยวช่องยุอีหยังก็เฟซบุ๊ก
แม่น ข้อยไปลอยกระทงพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามหมู่สิหลายหลายคนก็เลยว่าช่องร้างจ้า
อืมเพิ่นก็ถาม
ข้อยว่าไปรีดผมเขาเจ้าก็บ่เอานำจักบาทจ้า
อืมก็
ว่าเป็น เอฟ ซี
เออไปรีดผมเพิ่นไปเสริมสวย อ่า พี่น้องเป็นเจ้าของเสริมสวยเป็นอ่า เอฟ ซี นั่งให้นั่งเฮ็ดเสริมสวยฟรีนะคะ พี่น้องว่าเป็นธรรมดาไปเสริมสวยก็ได้เสริมสวยฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี แต่มันดีค่ะเออมานี่เพิ่นก็มาลอยกระทงลอยกระทงแล้วแล้วอ่าเพิ่นก็ไปเต้นหมอลำว่าซั่นพี่น้องเออคือสิม่วนคักเนาะเจ้าโกขาเป็นจั่งใดนั่งขี่ได้บ่
ม่วนอยู่ บ่ได้เลยปวดขาแรง
<laughs> พี่น้องปวดขาแห้งว่าซั่นว่า อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าคุณแม่ถ่ายโดนๆแน่อยากอันเห็นสมหมวยบ่ได้เห็นโดนแล้วก็เลยให้หันมาเบิ่งทางช่อง YouTube ก่อนเด้อพี่น้องเด้อทางช่อง YouTube ของเฮาก็สิลงเรื่องอ่าของน้องหมวยของคุณแม่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรียวของเรายังทำไม่ได้เมื่อวานคุณแม่โทรไปเช็คเพิ่นก็บอกว่ารอเขาเจ้าส่งอ่าเอกสารอ่าส่งข้อความอีหยังมาก่อนเพราะว่าต้องรอนะคะ เพราะว่าเพิ่นกำลังแก้ให้อยู่ตอนนี้มันต้องใช้เวลาว่าซั่นว่า อ่าคือช่องของเฮายังเดินดำเนินการไปคือเก่านะคะ ทุกอย่างแต่ว่าเราเข้าไปลงคลิปไม่ได้เฉยๆนะคะ ก็เลยย้ายสมหมวยมาอยู่ที่ช่อง
YouTube จ้า แม่น้องหมวยอุดรธานีจ้า
YouTube เออโอ้ YouTube ตาปูดเลย <laughs> อ่ะมีหยังฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่
จ้าก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมวยนำเด้อจ้า
อ่ะช่องของเจ้าเป็นจั่งใดก็ช่องของเจ้านั่น
ช่องของข้อยก็บ่ทันได้ผ่านจ้า
บ่คันได้ผ่านก็ติดตามนางได้เด้อจ้า อ่าบ่ว่า
ณัฐกมลธรรมชาติภาษาอังกฤษค่ะ
อืมนะถ้ากับมนธรรมศาสตร์เด้อค่ะ ติดตามนางแน่นางก็สิเอ่อคอยเป็นคอยไปนะคะมื้อละคลิปแล้วนางก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยนอนตาตูบตาโปนะคะอ่าช่วงนี้จังไดก็ขอกำลังใจให้นางแน่ค่ะมื้อนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ